ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ບ່າວສົມບັຕจะพาท่านผู้ชมไปนั่งรถเข้าชมสนามบินในฝันของคนบึงกาฬครับท่านผู้ชมครับ มาไปกับບ່າວສົມບັຕครับท่านผู้ชม เป็นทางเข้าสนามบินในฝันของคนบึงกาฬครับ เปิดใช้งานปี 2571 นะครับ ตามข่าวบอกว่าอย่างนี้นะครับ จะจริงเท็จแค่ไหนก็ขอติดตามชมพี่น้องครับ อันนี้จะเป็นทางเข้าครับท่านผู้ชม ทางเข้านี้ไม่รู้จะทางไหนอะครับท่านผู้ชม ไม่รู้จะอยู่ทางไคสีหรือทางโนนสมบูรณ์นะครับ ก็คอยติดตามเอาข่าวๆ นะครับท่านผู้ชม ถ้าเดาเอาทางโค้งน่าจะอยู่ทางไคสีนะครับ เข้าทางด้านหลัง ปกติสนามบินเขาจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เพราะฉะนั้นลานบินก็น่าจะอยู่ทางทิศตะวันออกของตัวอาคารนะครับ ตัวอาคารนี้ด้านหลังจะมีสนามที่จอดรถนะครับ ไอ้ถนนนี้เข้าไปก็เข้าไปทางด้านหลัง อันนั้นก็เดาเอาว่าน่าจะเข้าทางไคสีนะครับ ถนนปากทางก็น่าจะอยู่ทางถนนบึงกาฬหนองคายนะครับท่านผู้ชม คงไม่อยู่ทางโนนสมบูรณ์นะครับ พี่น้องครับ เป็นภาพจำลองโครงการก่อสร้างสนามบินในฝันของชาวจังหวัดบึงกาฬพี่น้อง เอามาฝากพี่น้อง เอามาฝากท่านผู้ชมได้ชมกันก่อนที่จะเห็นของจริง โน่นแหละครับ เมื่อปี 2571 นะครับ ตามข่าวก็จะเปิดใช้งานครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวข้างในเป็นที่พักของคนงานหรือคนข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับคนทำงานในสนามบินนั่นนะครับท่านผู้ชม เป็นแฟลตเป็นอะไรไปนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นท่าอากาศยานเลยนะครับ เขียนไว้ท่าอากาศยานเมืองบึงกาฬ ก็คงจะไม่ใหญ่ไม่โตอะไรมากมายนะครับ จะมีสองชั้นนี่นะครับท่านผู้ชม ข้างในนี้การบินใหญ่เป็นยังไงก็คงจะเอาจำลองมาจากท่าอากาศยานดอนเมืองท่าอากาศยานจังหวัดสุวรรณภูมิอันนี้นะครับก็คงจำลองมาไว้เป็นที่บริการของคนที่จะไปเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนั่นนะครับท่านผู้ชมข้างในก็จะมีของอำนวยความสะดวกมากมายนะครับท่าอากาศยานใหญ่เป็นยังไงอากาศยานเล็กบึงกาฬก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ มีร้านขายของมีร้านอาหารมีอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้น่าจะมีแล้วนะครับท่านผู้ชมท่าอากาศยานบึงกาฬครับท่านผู้ชม ບ່າວສົມບັດนำคลิปนี้มาฝากท่านผู้ชมให้ชมกันเล่นๆครับท่านผู้ชมครับ พื้นที่ที่จะก่อสร้างนะครับได้ข่าวว่าอยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลโป่งเปือยและก็กินพื้นที่ของตำบลวิศิษฐ์บางส่วนนะครับท่านผู้ชม ความกว้างของพื้นที่ก็ 1,000 เมตรนะครับ ความยาวของพื้นที่ก็ 4,000 เมตรแหละครับ 4,000 เมตรก็ 4 กิโล 1,000 เมตรก็ 1 กิโล 1 คูณ 4 แล้วครับท่านผู้ชมครับยาวมากๆเลยแล้วท่านผู้ชมคิดยังไงครับอีกหน่อยเราก็จะได้สะพานแล้วสะพานเดี๋ยวก็เสร็จนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 ก็ลงมือกันมาหลายเดือนแล้วล่ะนะครับแล้วก็จะมีสนามบินต่อมาโอ้ทีนี้จังหวัดบึงกาฬเราก็เป็นจังหวัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับพี่น้องครับใครอยากจะมาเที่ยวบึงกาฬต่อไปนะครับก็คงไม่ต้องนั่งรถมานะครับถ้ามาอยากมาจากทางใต้ก็นั่งรถมาได้นั่งเครื่องบินมาได้นะครับมาจากกทม.ก็นั่งเครื่องบินมาได้นะครับพี่น้องเอาภาพจำลองมาฝากท่านผู้ชมก่อนที่จะเห็นของจริงครับพี่น้องครับ ບ່າວສົມບັຕก็คาดเดานะครับ ถ้าสนามบินอยู่ทางด้านทิศตะวันตก ไอ้ถนนนี้น่าจะเข้าทางลานสมบูรณ์ แต่ถ้าลานบินอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของตัวอาคาร ถ้าลานบินอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของตัวอาคาร ตัวอาคารหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทางเข้าก็น่าจะเข้าทางไคสีครับท่านผู้ชม ทางเข้าทางไคสี ปากทางก็น่าจะปากทาง 212 บึงกาฬหนองคาย ก็ต้องเลยสะพานไปก่อนนะครับ ไม่งั้นก็ยุ่งกันใหญ่ คงต้องให้เลยสะพานไปก่อน ถึงจะทำทางเข้าไปยังสนามบินได้นะครับ พี่น้องครับ ช่วงนี้เราก็ยังไม่เห็นนะครับ แต่เราก็อยากจะได้นะครับ แต่ว่าถ้าได้แล้ว มันก็มีทั้งผลดีผลเสียนะครับท่านผู้ชม ผลดีก็คือได้เป็นที่เชิดหน้าชูตาว่าจังหวัดบึงกาฬเรามีสนามบิน แต่ผลเสียนะครับ ผลเสียนี้แน่นอนนะครับ คนที่อยู่ใกล้ๆ กับสนามบินนะครับ ก็จะรำคาญ เสียงบินจะดังมากๆ เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เสียงบินจะดังมากๆ เลย แต่ก็ขึ้นลงก็คงจะวันละเที่ยว หรือไม่เกินวันละสองเที่ยว ก็คงจะไม่รำคาญอะไรมากมายนักนะครับ เที่ยวบินก็คงไม่หนาแน่นเท่าไหร่ แต่ถ้าหนาแน่นเนี่ย โอ้ อย่างสุวรรณภูมิ โอ้ ไม่ไหวนะครับท่านผู้ชม อย่างสุวรรณภูมิหรือดอนเมืองนี่ยุ่งเลย พี่น้องเราชาวบ้านชาวช่องไม่ต้องหลับต้องนอนกันนะ ได้ยินแต่เสียงเครื่องบินทั้งวันทั้งคืน ยุ่งเลยพี่น้องเอ้ย แต่บ้านเราคงไม่เป็นไรนะครับ ไม่เกินวันละสองเที่ยว หรือสี่เที่ยวนะครับท่านผู้ชม สวยงามครับ ถนนเข้า อันนี้จะเป็นข้างละสามเลนเลยนะครับ สวยงามมากๆ ครับท่านผู้ชม ลานบิน อันนี้ลานบินน่าจะอยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะ ບ່າວສົມບັຕเดาแล้วนะครับ ตัวอาคารก็น่าจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ พี่น้องครับ สวยงามมากๆ ครับ ถ้าเป็นไปตามแบบแปลนนี้นะครับท่านผู้ชม ครับ คลิปนี้ບ່າວສົມບັຕก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ບ່າວສົມບັຕด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวບ່າວສົມບັຕจะติดตามงานก่อสร้างสะพานหรือสนามบินนะครับท่านผู้ชม มาฝากท่านผู้ชมเป็นระยะระยะนะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ